สวัสดีครับผมมาวันนี้นะครับเราไม่ได้มารีวิวแต่ว่าเราจะมาทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมว่าตัวของไททัสทั้งสองเวอร์ชันเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มันเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อใครสงสัยเนาะก็คือตอนนี้มันมีสองเวอร์ชันก็คือจะเป็นเวอร์ชันแบบปกติแล้วก็เวอร์ชัน Collector Edition นะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยแล้วแต่คนชอบนะว่าชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากันนะครับแต่อันนี้ผมจะทำคลิปให้ดูนะครับผมว่ามันต่างกันยังไงจะได้ตัดสินใจกันได้ถูกนะครับว่าจะไปเวอร์ไหนดีนะอ่ะโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับเรามาดูกันอย่างแรกเลยที่มันต่างกันนะครับก็คือในส่วนของสีนั่นเองนะครับผมนี่ถ้าเราดูกันเนี่ยเห็นไหมตัวของเวอร์ชันเวอร์ชันแรกครับ แบบปกติเนี่ยมันจะสีออกดูสดกว่านะครับก็คือเป็นสีน้ำเงินอัลตรามาใช่ไหมเนี่ยก็จะออกแนวสดๆหน่อยเนี่ย แล้วก็ชุดเกราะของเขาเนี่ยจะมีความเป็นเครื่องแบบใหม่นะครับส่วนตัวของอันใหม่เนี่ย ก็คือเวอร์ชันของ Character Edition เนี่ยชุดเกราะเนี่ยสีมันจะออกไปโทนมืดๆโทน dark ๆนะครับก็คือหม่นๆแหละอ่ะใช้คำนี้แล้วกันผมไม่รู้จะจะอธิบายโทนสีตรงเนี้ยยังไงดีนะครับก็คือเนี่ยเอาเป็นว่าเห็นเป็นสีแบบไหนก็ลองดูกันเอาแล้วกันนี่นะครับเรื่องของโทนสีจะแตกต่างกันนะครับเห็นไหมสองเวอร์ชันเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ detail แล้วก็รายละเอียดบนตัวของโมเดลนะครับ นี่เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะจะได้เห็นภาพกันชัดๆนะครับอ่ะก็คือนี่เลย นี่เห็นไหม เนี่ยครับถ้าเป็นตัวของไททัสในเวอร์ชันใหม่นะครับมันจะมีเรื่องของเนี่ยครับก็คือเป็นพวกคราบน้ำแดงทั้งหลายแหล่นะครับเนี่ย เนี่ยติดอยู่ตามตัวนะครับผมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวของชุดเกราะนะครับผมเนี่ย power armor เขานะครับนี่ถ้าเราดู detail เห็นไหม มันจะมี สีที่เป็นสีแบบร่องรอยการถลอกอยู่นะครับเนี่ย ตามขอบขอบอะนะครับ เนี่ยเห็นไหมด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย มีรอยถลอกมีรอยแบบว่าการหลุดลอกของสีชัดเจนนะครับซึ่ง มันจะทำให้ตัวของไททัสอ่ะมันดูมีเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนกับว่าเป็นโมเดลที่ผ่านประสบการณ์การสู้รบมานะครับก็เลยมีรอยอะไรพวกนี้ถลอกปอกเปิกแบบตามเนื้อตามตัวนะครับส่วนตัวของเวอร์ชั่นแบบ เก่าเนี่ยก็คือเวอร์ชันแรกเนี่ยก็คือเนี่ยชุดเกราะจะเป็นชุดเกราะใหม่ๆเอี่ยมๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับเห็นปะ เนี่ยใหม่ๆเอี่ยมๆเลยครับก็คือเป็นสีเนี่ยสดกว่าแล้วก็ชุดเกราะจะดูใหม่กว่านะครับอ่าเหมือนกับว่าเพิ่งได้เกราะมาวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยครับคืออีกหนึ่งเรื่องของความแตกต่างของตัวของไททัสทั้งสองเวอร์ชันนะครับ อันนี้เนี่ยจะแล้วแต่นะว่าคุณชอบเวอร์ชันไหนนะครับ ก็เอาเวอร์ชันนั้นนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย ส่วนตัวผมเนี่ยผมมาชอบเวอร์ชันนี้เวอร์ชันใหม่ เพราะว่าผมชอบหุ่นที่มันดูมี detail กับรายละเอียดอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าหุ่นมันดูมีมิตินะครับ ก็คือผ่านการสู้รบผ่านอะไรมากันแล้ว มันต้องมีร่องรอยอะไรพวกนี้อยู่ตามเกาะนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเกาะใสกิ๊กอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมว่าชอบในสไตล์ไหนนะ แล้วก็ตัวของเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยนะครับ เนี่ยตัวของหมวกเขาเนี่ยนะครับผมเขาจะมีในส่วนของที่มันเป็นอ่าไฟเนี่ยมาให้ด้วยนะครับ ก็คือใส่มาให้เลยในหมวก ซึ่งเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมนี่นะกล้องไม่โฟกัสแฮะเนี่ยครับเห็นไหมมันจะมีในส่วนของที่เป็นไฟอะครับ ติดมาให้นะครับ เนี่ยลองดูสิเห็นไหมคือเขาใส่มาให้เลยนะครับ เราแค่ต้องหาในส่วนของที่มันเป็นตัวของถ่านเนี่ยมาใส่มันนะครับ เราก็จะได้ตัวของหมวกไฟแล้วนะครับ ซึ่งตัวเก่าเนี่ยมันไม่มีอะไรมาให้นะครับ แถมราคาเนี่ยเท่ากันด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยราคามันไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แลกมากับอะไรที่มันแถมมาให้เนี่ย ผมว่าแบบใหม่เนี่ยคุ้มกว่านะครับ ที่เราจะจัดนะครับ อ่ะทีนี้เรื่องของ detail แล้วก็รายละเอียดของตัวโมเดลเนี่ยอันนี้จบจบไปเนาะทีนี้เรามาดูเรื่องของของที่เขาให้มาดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือตัวของ chain sword นะครับผมนี่ลองดูดีไซน์ครับทั้งสองตัว ตัวของแบบเก่าเนี่ยมันจะสั้นกว่าตัวของแบบใหม่นะครับ แล้วก็แบบใหม่เนี่ย detail จะดูสวยกว่านะผมว่าเนี่ยเห็นไหมดูสิ ผมรู้สึกว่าแบบใหม่อ่ะมันดูโมเดลอ่ะมันดูมีความอ่าสมส่วนมากกว่า แล้วก็ดูสวยกว่านะครับ ส่วนแบบเก่ามันดูสั้นๆทู่ๆไงไม่รู้นี่นี่เลยนะครับอ่านะแต่ก็นั่นแหละ แล้วแต่คนชอบอีกนั่นแหละนะครับผมว่าชอบในสไตล์แบบไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยความแตกต่างของของเขานะครับ ต่อมาก็คือ bolter ครับผม ตัวของปืนนะครับ นี่ อันข้างบนเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันแรกที่ออกมา อันข้างล่างเนี่ยคือ character version นะครับ อย่างที่เห็นเลยครับ ของตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ย มันจะปรับสมดุลตัวของปืนกับอาวุธใหม่หมดเลย ก็คือจะมีความใหญ่แล้วก็ยาวกว่านะครับ เห็นไหมเนี่ย แต่ว่าไอตัวไอตัวของเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันจะตัดในส่วนของสายสะพายออกไปนะครับ แล้วก็ไม่มีในส่วนของหัวกะโหลกตรงเนี้ยที่ประดับอยู่ตรงตรงปืนเนี่ยนะครับ เห็นไหมแต่ว่าขนาดปืนเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ถ้าเราดูดีๆเห็นไหม ดูตรงปลอกกระสุนครับ เห็นปะเห็นอะไรไหม ตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะเป็นกระสุนแบบอย่างนี้เลยครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีเป็นแบบนี่เห็นไหม detail อะที่เป็นปลอกกระสุน ที่มันจะลงแบบว่าเหมือนกับมีการแบ่งชั้นกระสุนอะ เนี่ยเห็นปะเนี่ยคือมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับว่าสองอย่างเนี้ยเป็นแบบไหนนะครับ เออเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ตัวของเวอร์ชันเนี้ยนะครับ มันจะมีเรื่องของรอยถลอกด้วยเห็นไหมคราบขาวๆเนี่ยตรงคำขอบอะครับ ให้เหมือนกับว่ามันไปผ่านการรบผ่านการทำสงครามอะไรเงี้ยมานะครับ แล้วก็แบบว่าโดนเขม่าดินปืนอะไรเงี้ยจนแบบว่าเป็นสีดำๆแล้ว อันนี้เหมือนกันครับ อันนี้จะไม่ค่อยมี detail อะไร จะเป็นแบบใหม่เอี่ยมเลย เออเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ แล้วแต่ว่าเราชอบเวอร์ชั่นไหนนะครับ ต่อมาครับจะเป็นปืนพกครับผม นี่ อ่ะผมให้ลองเดาดูครับผมว่าอันไหนเป็นของอันใหม่และอันไหนเป็นของอันเก่าครับ ติ๊กตัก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 กิ้งเฉลยนะครับผม อันบนเป็นของอันใหม่นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นของอันเก่านะครับ คือเนี่ยอย่างที่เราเห็นครับ ดีไซน์ปรับใหม่ ขนาดต่างกันนะครับ แล้วก็ detail ต่างกันนะครับ เห็นไหม อ่าเนี่ยเห็นไหมเราลองดูแบบแบบเก่าก่อนแล้วกัน นี่เห็นไหมแบบเก่าเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้ สั้นๆทู่ๆไงไม่รู้นะครับ แล้วก็แม็กปืนเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกันก็คือแบบว่าหล่อมาเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวของโมเดลเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ อ่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบใหม่เนี่ยลองดูครับนี่ แบบใหม่จะมีสัดส่วนที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วผมรู้สึกว่าแบบใหม่อ่ะมันดูดีกว่า <laughs> เอาไปมาเหมือนไปคลิปอวยตัวใหม่นี่เลยเว้ยเออเนี่ยครับเห็นไหม ผมชอบแบบใหม่มากกว่านะ เพราะว่าเนี่ยมันมีรอยถลอกรอยอะไรด้วยครับ ตามตัวของเกาะ ไอตัวของปืนมันอะนะครับ แล้วก็ magazine เนี่ยสามารถถอดได้นะครับ นี่เห็นไหม เนี่ย ซึ่งโคตรดีเลยผมว่า มันเป็นการใส่ใจรายละเอียดดีนะครับอ่ะใส่กลับเข้าไปแบบนี้เนี่ยเป็นไงสวยไหม สวยดีนะอ่ะลองเปรียบเทียบกันดูครับ ผมจะจับยังไงให้มันไม่บังโมเดลทั้งสองอันมันเนี่ย อ่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับลองดูสิเนี่ยคือความแตกต่างนะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วมันก็จะอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับต่อไปครับหัวนะครับผมหัวนี่เป็นไง อ่านี่เลยฝั่งนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ฝั่งนี้เป็นอันเก่านะครับก็คือนี่ อ่าต่างกันแค่การลงสีครับอันนี้ลงสีออกเข้มๆออกไปโทนคล้ำๆหน่อยแต่ว่าตัวนี้จะออกไปสีแบบโทนสว่างนิดนึงเนี่ยแบบผิวขาวกับอันนี้ออกหน้าแดงๆหน่อยนี่เห็นไหม เนี่ยครับความแตกต่างกัน เห็นไหม ส่วนที่เหลือก็ไม่ต่างอะไรกันแล้วครับต่างกันแค่เรื่องของนี่เลยเนี่ยสีเลยครับแล้วก็รายละเอียดบนชุดเกราะนะครับที่ตัวนี้มันจะออกเป็นสีคนละแบบเห็นไหมมีรอยถลอกมีรอยอะไรส่วนนี้ก็เป็นสีแบบใหม่อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมอ่ะลองดูใกล้ๆเนี่ย เป็นไงก็เหมือนเดิมครับแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับต่อมานะครับผมตัวของ jump pack นะครับนี่เป็นไง สองเวอร์ชันนะครับเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะนะครับผมต่างกันแค่เรื่องของ detail อะกับเรื่องของสีเองเนี่ย คืออันใหม่เนี่ยเขาพยายามทำให้มันมีรอยถลอกหรือรอยแบบ damage อะไรเกิดขึ้นนะครับส่วนของอันเก่าเนี่ยมันจะเป็นสีสดๆเลยเนี่ยเห็นไหมลองดูความต่างครับแล้วก็เปรียบเทียบกันเอา นี่เป็นไง อ่ะทีนี้นะครับผมก็ต่อมาจะเป็นเรื่องของเกราะนะครับผมนี่ ที่เป็นในการสับเปลี่ยนนะครับสำหรับตัวของ jump pack เห็นไหม เหมือนเดิมครับสีต่างกันแล้วก็รายละเอียดบนตัวของไอตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับ ลองดูเห็นปะ ตัวนี้ก็คือมีรอย damage เนี่ยมีคราบน้ำแดงมีรอยถลอกอันนี้ก็คือสดๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อ่าเนี่ยคือความต่างของมันนะครับต่อมากระเป๋าใส่ปืนครับนี่ อ่ะมาไล่กันก่อนทีละชิ้นแล้วกันนะครับ หัวใส่ปืนนะครับอันนี้คือแบบใหม่อันนี้เป็นแบบเก่า ขนาดต่างกันแล้วก็มีรอยถลอกกับไม่มีแพดดี้ซีลแปะอยู่นะครับอันนี้มีแล้วก็สีคนละแบบแค่นั้นเอง อ่ะอันนี้เหมือนกันครับซองปืนเหมือนกันเลยเนี่ย ต่างกันเรื่องของสีครับผม เนี่ยเหมือนกันเป๊ะสีกับขนาดครับแล้วก็มือนะครับผมมือจะมีมาให้เปลี่ยนสามแบบนะครับก็คือมือกำดาบนะครับแล้วก็มือสำหรับเหนี่ยวไกปืนนะครับผมเนี่ย เป็นมือแบบเหนี่ยวไกนะครับแล้วก็กำปั้นนะครับผมเนี่ยแบบกำสนิทนะครับ เนี่ย อีกอันหนึ่งนะครับเหมือนกันเลยครับ ต่างกันแค่ว่าไอเนี่ยจะมีรอยเรื่องของพวกรายละเอียดพวกของรอยถลอกคราบเลือดอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของแบบไม่มีรอยอะไรก็คือเป็นสีแบบสดๆเลยทำออกมาอย่างนั้นเลยนะครับทีนี้นะครับในส่วนที่มันมีไม่เหมือนกันเลยก็คือตัวนี้ครับด้านหลังเห็นไหมเนี่ยครับระเบิดนะครับที่เขามีมาให้เราไว้สับเปลี่ยนเล่นกับกระเป๋าด้านหลัง นะครับมีระเบิดสองแบบก็คือเป็นแบบนี้แบบสองลูกนะครับแล้วก็ตัวของระเบิดที่เป็นแบบนี้นี่ หนึ่งอันนะครับเอาไว้สับเปลี่ยนกับตัวของกระเป๋าด้านหลังมันนะครับแล้วก็โมเดลระเบิดอีกสองอันนะครับที่เอาไว้ให้ตัวของโมเดลเรามันจับทำเป็นท่าขว้างอะไรอย่างนี้แล้วแต่คนดีไซน์นะว่าจะเอาไปดีไซน์แบบไหนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของความแตกต่างของทั้งสองตัวนะครับก็คือเป็นโมเดลอ่ะแบบเดียวกันแหละนะครับต่างกันแค่ว่า ไททัสเวอร์ชันเนี่ยปรับเรื่องของสีใหม่แล้วก็เพิ่มเรื่องของ detail พวกของรอย damage ต่างๆพวกเรื่องของคราบอาวุธคราบกระบอกปืนที่แบบว่าติดติดตามช่วงของชุดเกราะส่วนตัวนี้ก็คือสำหรับเป็นแบบว่าเนี่ยก็คือเป็นทหารใหม่ไม่ทหารใหม่เป็นชุดเกราะใหม่ที่ยังไม่ได้เกิดผ่านการรบผ่านการอะไรมาสีก็จะออกแนวแบบใหม่ๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับส่วนเรื่องของเนี่ยแน่นอนครับก็คือ อาวุธต่างๆเนี่ยมันก็แค่เพิ่มในส่วนของขนาดแล้วก็ละเอียดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตัวของเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็คือเพิ่มในส่วนของที่เป็นลูกระเบิดมาให้ให้เราไว้สับเปลี่ยนเล่นนะครับก็จุดที่มันแตกต่างกันก็มีแค่นี้แหละเรื่องของ detail นะครับผมสีแล้วก็รายละเอียดบนตัวเกราะแล้วก็อาวุธที่มากกว่าแล้วก็ปรับดีไซน์ใหม่นะครับอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมตัวเนี้ยก็จะแล้วแต่นะครับผมว่าเราอ่ะชอบไอเนี่ยสองตัวเนี่ยเราเนี่ยชอบเวอร์ชั่นไหนมากกว่ากันหรือเราชอบหุ่นแบบไหนมากกว่ากันนะครับอันนี้คือใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับอ่ะอันนี้แค่เอาทำคลิปให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับเผื่อใครที่แบบว่ากำลังลังเลอยู่หรือว่ากำลังอยากรู้ว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันต่างกันมากไหมนะครับก็คือต่างกันแค่เรื่องของสี รายละเอียดบนตัวชุดเกราะนะครับผมเรื่องของของที่มากกว่านะครับแล้วก็เรื่องของอาวุธอะไรเงี้ยที่มันปรับดีไซน์แล้วก็ปรับขนาดใหม่นะครับเออเนี่ยมีอยู่แค่นี้อ๋อแล้วก็เรื่องของไฟบนหัวนะครับผมที่อันนี้มีมาให้อันนี้ไม่มีมาให้นะครับอ่ะโอเคหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับผมคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย